สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่โชว์รูมแก้วนงกลการของเรานะครับผมวันนี้นะครับผมเป็นวันที่พิเศษอีกเช่นเคยนะครับผมแก้วนงของเราได้หารถที่นิยมในท้องตลาดรถยุโรปนะครับผมผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยน่าใช้มากๆ สุดคุ้มมากๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะหายากมากๆเลยนะครับผมจะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจาก Mercedes-Benz C-Class ของเรานะครับผมตัวนี้เป็น ซี สองสองศูนย์ ดี นะครับผมตัว Minor Change แล้วนะครับผมและตัวนี้เป็นตัว AMG Package อีกต่างหากนะครับผม Minor Change ตรงไหน ด้านหน้าก็ change ด้านหลังก็ change ด้านในก็ change ล้อแม็กยัง change เลยนะครับผมก็จะเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปดูทีละจุดกันเลย เดี๋ยวเราจะพาเจาะลึกทุกส่วนเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาตบท้ายดีกว่าว่าทำไมตัวนี้เขาถึงนิยมและหายากหาเย็นแล้วก็ลูกค้าเนี่ยชอบเพราะอะไรไปดูกันครับผม ด้านหน้าของเจ้า ซี สองสองศูนย์ ดี ตัวนี้นะครับผมที่เราเห็นอยู่ตัวนี้เป็นตัว AMG Package นะครับผมรอบคันนะครับผมทั้งนอกและในนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กระจังหน้าก่อนนะครับผมกระจังหน้านะครับผมก็จะเป็นแบบ Diamond Grille แล้วนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นดาวจุมนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น Distronic ก็คือว่าจะมีเรดงเรดาร์อะไรอยู่ในเนี้ยฝังอยู่ข้างในนะครับผมแล้วก็กล้องเนี่ยจะเป็นกล้องรอบคัน ด้านหน้าเราก็จะเห็นกล้องตรงนี้นะครับผมหน้ารถหนึ่งจุดนะครับผมแล้วก็เซ็นเซอร์นะครับผมสี่จุดด้านหน้านะฮะเราอยากให้เห็น จุดสำคัญเลยนะครับผมว่าไฟของเจ้า Mercedes-Benz ตัวนี้นะฮะคือผมบอกเลยว่าไอตัว Multi Beam แอล อี ดี ตัวเนี้ยเป็นตัวท็อปสุดของเบนซ์นะฮะตอนนี้นะครับผมเป็นไฟอัจฉริยะที่ฉลาดมากๆนะครับผมภายในก็จะมีเม็ด แอล อี ดี เป็นเม็ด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 อยู่ภายในนะครับผมเวลามีรถสวนมานะครับผมเขาก็จะหลีกให้เลยนะครับผมหรือ drop ไฟนะครับผมเดี๋ยวเราจะ insert ให้นะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมต่อมานะครับผมตัวนี้นะครับผม Minor Change อะไรบ้างจากตัวที่แล้วก็คือหนึ่งไฟหน้านะครับผมไฟหน้าเห็นไหมเขาจะมีเล่นลูกเล่นนะครับผมไฟดวงใหญ่นะครับผมขอบขอบจะเป็นสีฟ้าเหมือนพี่ใหญ่ของเขานะฮะคือ E-Class นะครับผมอ่าแล้วไฟตรงนี้มันดุกดิกได้ด้วยนะครับผมเวลาเราเปิดนะต่อมากระจังหน้านะครับผมกระจังหน้าก็เปลี่ยนจากตัวก่อนนะครับผมตรงนี้นะครับผมแต่ก่อนจะเป็นแบบตันๆนะฮะตัวนี้จะมีเขี้ยวเพิ่มขึ้นมาแล้วก็จะมีช่องลมตรงนี้นะครับผมทำให้ในการขับขี่นะครับผมดียิ่งขึ้นนะฮะรูระบายลมมันก็จะเข้าตรงนี้ออกตรงนี้ อ่ากันชนหน้ามีการคำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วแหละขับเนี่ยขับดีเลยแรงด้วยตัวนี้นะครับผมด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะ minor change facelift เปลี่ยนจากโฉมที่แล้วมานะฮะไปที่ด้านข้างกันต่อนะครับผมไป ด้านข้างของเจ้า Mercedes-Benz C-Class ตัวนี้นะครับผมจะออกแนวแบบคูเป้นิดๆนะครับผมก็ตัวนี้ก็จะมีแฝดของเขาที่จะเป็น C สองร้อย Coupe นะครับผมก็จะคล้ายๆกันเลยยกเว้นประตูจะหายไปสองบานแต่ตัวนี้ประตูงอกมาสองบานนะครับผมจากที่เราเห็นเลยนะครับผมกล้องตัวกระจกมองข้างซ้ายขวาก็จะมีนะครับผมก็จะเป็นกล้องแผนรอบคันนะแล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับผมแล้วตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจโฉมใหม่แล้วโอ้สีสันสวยงามนี่นะครับผมกุญแจก็จะเป็นกุญแจแบบโฉมใหม่แล้วนะเห็นไหมนี่ นี่นะครับผมอ่าก็จะไม่ใช่แบบโฉมเก่าเพราะว่าเขาเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับผมจากโฉมเก่ามาโฉมนี้เปลี่ยนเยอะมากนะครับผมและน่าใช้สวยกว่าเดิมตามขอบนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบเป็น trim นะครับผม trim โครเมียมนะฮะเพิ่มความหรูหราให้กับตัว body รถนะครับผมแล้วก็สภาพรถรอบคันก็จะไม่มีลักยงลักยิ้มเนาะอ่าสภาพสีค่อนข้างสวยนะครับผมต่อมาล้อแม็กเป็นล้อแม็กอลลอยจากโรงงานเลยนะครับผมเป็นล้อแม็ก AMG ถ้าจำได้นะครับผมล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อแม็กตัวเดียวกับ C สี่สิบสาม ด้วยคันแรงของค่าย Mercedes เลยนะครับผมก็สวยงามตามท้องเรื่องเพิ่มความดุดันหรูหราเข้าไปนะครับผมเป็นรถซีดานที่น่าใช้จริงๆนะครับผมกุญแจก็สามารถล็อกรถเปิดรถได้ที่ประตูนะครับผมก็ทั่วไปนะฮะก็ใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับผมนี่นะฮะก็จะมีคูปนิดๆนะครับผมแล้วก็ slope ลงมาแต่คือในตัว body ถามว่าใหญ่ไหมผมว่ากำลังพอดีนะครับผมกับช่วงล่างที่นุ่ม body ภายในที่กว้างแล้วตัวนี้นะครับผมภายในก็จะเป็นสีแดงอีกตั้งหากนะครับผมเห็นไหมท่านผู้ชมภายในด้านนอกดำภายในแดง โอ้ perfect นะฮะสวยเลยหล่อเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังเดี๋ยวเราก็จะพามาชมด้านในแล้วกันไป โอ้โหคุณพระคุณเจ้าคุณแม่ช่วยนะครับผมนี่เลยที่ผมบอกนะครับผมไฟท้ายโฉมใหม่เป็น facelift ของเขานะครับผมก็จะโดดเด่นขึ้นมาเลยคือจะเป็นแบบ แอล อี ดี จะเป็นตัว C ตรงนี้นี่จะเป็น C นะครับผมก็คือว่าจากโฉมก่อนๆไฟท้ายของเขาก็ E Class C Class S Class ก็จะคล้ายๆกันตัวนี้ไฟท้ายได้ minor change แล้ว facelift แล้วนะครับผมด้านหลังนะครับผมก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับผมเซ็นเซอร์สี่จุดนะกล้องด้านหลังนะครับผมแล้วก็เป็นโลโก้เบนซ์นะครับผมแล้วก็ ซี สองสองศูนย์ ดี สวยงามตามท้องเรื่องสไตล์แบบสปอร์ตสปอร์ตนะเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู สะดวกสะดวกครับผมนะฮะ <laughs> สำหรับแบบสาวๆนะครับผมแม่บ้านนะครับผมเวลาที่จะไปช้อปปิ้งนะครับผมถือกระโปรงกระเป๋าแล้วก็สามารถที่จะใช้ขาของเรานะครับผมสามารถที่จะเปิดด้วยเซ็นเซอร์ได้นะครับผมง่ายๆสบายๆแบบเบิร์ดเบิร์ดนะฮะด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างนะครับผมและลึกเข้าไปนะครับผมตัวนี้นะครับผมถ้าเป็นตัว ซี สามห้าศูนย์ อี มันก็จะเป็นเหมือนขั้นบันไดเนาะคือด้านในเนี่ยมันจะเป็นแบบที่วางไว้แบตเป็นแบตไฟฟ้าใช่ไหมล่ะแต่ตัวนี้เป็นตัวน้ำมันล้วนๆเลยนะครับผมดีเซลอีกต่างหากก็จะยาวลึกลงไปด้านในเลยนะครับผมแล้วก็ภายในนะครับผมนี่ ยางอะไหล่นะครับผมตัวนี้จะไม่มียางอะไหล่มาแล้วมันจะเป็นชุด kit แบบป่ายางอะไรประมาณนี้จะเป็นยางรันแฟตนะครับผมอ่าเดี๋ยวให้ดูด้านหลังของเราก็สามารถที่จะพับเบาะลงมาได้เปิด เดือยตรงนี้นะครับผมแล้วก็เราก็ พับเบาะผ่านลงไปแต่ข้อเสียนะฮะถ้าเป็นคนที่ตัวไม่สูงหรือว่าช่วงสั้นๆนะครับผม อย่างเงี้ยผมยังเอื้อมมือไม่ค่อยถึงเลยนะครับผมเพราะว่ามันต้องผลักเบาะลงนะฮะก็เราก็เปิดประตูปุ๊บแล้วก็ผลักแล้วกันถ้าเกิดเราอยากขนของเยอะๆอันนี้ก็สามารถที่จะวางกระเป๋าใบใหญ่ได้สองใบเต็มๆเลยนะครับผมแล้วก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยจะล็อกหรือจะปิดก็ได้นะครับผมอ่ะปิด กล้องของเขาก็จะซ่อนไว้ตรงนี้นะครับผมถ้าเข้าเกียร์ถอยหลังมันก็จะตีลงมาให้ อ่าไปดูภายในภายในก็จะมีทั้งระบบถอยจอดระบบเลี้ยวจอดด้านข้างมีให้หมดเลยนะครับผมไป ผมบอกเลยว่า ซี สอง สอง ศูนย์ ดี AMG ตัวนี้นะครับผมณเวลานี้นะฮะเขาให้ออปชั่นมันแน่นมากๆอย่างแรกที่ผมเห็นเลยนะครับผมพวงมาลัยพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยใหม่นะครับผมก็คือว่าถอดจากพี่ใหญ่มาเลยจาก E-Class นะครับผมมาใส่นะครับผมจะเป็นพวงมาลัย AMG ท้ายตัดนะครับผมค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆแล้วก็จะมีทัชแพดอยู่ตรงนี้นะครับผมฝั่งซ้ายและขวานะครับผมต่อมาที่ผมเห็นเลยที่ผมแบบโอ้ว้าวมากๆที่ออปชั่นแน่นๆหนึ่งซันรูฟนะครับผมซันรูฟมีบานใหญ่ด้วยเป็น panoramic sunroof นะฮะอย่างที่สามเป็นลำโพง Burmester นะครับผมเสียงนุ่มลุ่มลึก very good นะครับผมไฟออโต้ออโต้ก็ปกติทั่วไปเดี๋ยวเรามาไล่ทีละจุดนะฮะก็พวงมาลัยนะครับผม touchpad ฝั่งขวานะครับผมก็สามารถที่จะ control หน้าจอตรงนี้ได้และอีกอย่างหนึ่งที่พิเศษมากๆจอตัวนี้ไม่ใช่จอแบบเป็นไมค์เข็มแล้วนะครับผมตัวนี้จะเป็นจอแบบดิจิตอลแล้วนะครับผมจอนี้ก็สามารถที่จะเปิดทุกสิ่งอย่างได้เลยดูได้ทุกอย่างเลยตั้งค่าได้ทุกอย่างนะฮะจะเป็นวิทยุสื่อสารโทรศัพท์หรือเราจะเปลี่ยนรูปแบบแพลตฟอร์มของหน้าจอก็ได้จะเป็นสปอร์ตจะเป็นคลาสสิกหรือ progressive ก็แล้วแต่เราชอบนะครับผมในการขับขี่ feel ในการขับขี่ก็จะแล้วแต่วันกันไปใช่ไหมฮะบางทีเราอาจจะอยากจะขับสปอร์ตวันนี้เราก็เปิดหน้าจอแบบสปอร์ตก็จะดูเร้าๆอารมณ์นิดนึงนะครับผมก็ feel ในการดูเรือนไมล์ของเขาก็ให้มาแบบได้แบบเต็มที่จริงๆเกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์เก้า speed ละประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับผมแรงม้าคันนี้ก็อยู่ประมาณที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่แรงม้าเครื่อง สองพัน ดีเซลนะครับผมเทอร์โบนะฮะไมล์คันนี้อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองไมล์น้อยๆรถดีเซลปีใหม่ๆนะครับผมอ่าลืมบอกคันนี้ปี สอง องพันสิบเก้า นะครับผมรีบจับจองกันนะฮะเดี๋ยวของจะหมดก่อนนะฮะก็ภายในนะครับผมภายในเบาะก็เป็นสีแดงนะครับผมคอนโซลด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นหนังนะนุ่มนะครับผมผมบอกเลยว่าการดีไซน์ของเขานี่ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับผมค่อนข้างที่จะดีกว่าเดิมอ่ะอ่าแผงประตูซ้ายขวาก็จะเป็นดำตัดแดงนะครับผมก็จะเป็น memory เบาะสามจุดนะครับผมอยู่ตรงแผงประตูเนาะแล้วก็กระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับผมอ่าก็ให้ดูสภาพเลยพวงมาลัยไม่มีถลอกนะครับผมนะฮะปุ่มเปิ่มไม่มีถลอกอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผมสภาพรถค่อนข้างจะสวยงามมากๆนะฮะคันนี้ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับนะต่อมาอันนี้จะเป็น paddle shift นะฮะบวกลบทั่วไปนะครับนี่จะเป็นกระจกนะครับผมกระจกซ้ายขวาแล้วก็กระจกมองด้านหลังนะครับผมเป็นกระจกตัดแสงนะครับต่อมาดูซิ อ่ากระจกมองหน้ามีนะครับผมแล้วก็ไฟด้านบนมีนะครับผมทั้งสองฝั่ง โอเคเยี่ยม touchpad ฝั่งซ้ายนะครับผมเอาไว้คุมหน้าจอตรงกลางนะครับผมก็เป็นจอใหม่ละจอที่ใหญ่กว่าเดิมรุ่นนี้นะครับผมเขาก็ให้เป็น Mercedes มีมาให้แล้วนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ก็ได้นะครับผมสามารถเสียบได้ที่ปลั๊กอยู่ตรงคอนโซลตรงนี้นะครับผมส่วนคอนโซลตรงกลางนะครับผมได้เปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะครับผมเป็นดีไซน์ที่สวยหรูมากกว่าเดิม metallic ด้านข้างนี่นะครับผมก็สอดคล้องกันได้ดียิ่งขึ้นในรถก็ค่อนข้างที่จะหรูหรามากยิ่งขึ้นสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผมนาฬิกานะครับผมนาฬิกาก็จะเป็นนาฬิกาเข็มตรงนี้เป็น Mercedes-Benz อยู่แล้วหรือว่าเราจะดูเป็นนาฬิกาดิจิตอลที่หน้าจอตรงนี้ก็ได้นะครับผมพวกแอร์เออก็สามารถปรับได้ที่คอนโซลตรงกลางตรงนี้ได้เลยต่อมานะครับผมที่วางแก้วนะฮะขาดไม่ได้ขาดไม่ได้นะครับผมที่วางแก้วก็ให้มาที่วางแก้วช่องใหญ่พอสมควรเลยนะครับผมได้สองช่องนะฮะหรือวางตรงนี้ก็ได้ตรงนู้นก็ได้นะครับแผง controller ตรงกลางนะฮะก็จะมีเปลี่ยนโหมดนะครับผมจะเป็น Individual Sport Plus นะครับผม Sport Comfort Eco นะครับผม Feel Roam ก็จะเปลี่ยนต่างกันไปเนาะในแต่ละโหมดในการขับขี่นะครับผมเปิดปิดเซ็นเซอร์และที่สำคัญก็จะมีปุ่มถอยจอดเองก็จะอยู่ที่แผง control ตรงนี้แหละหรือเราจะ touch screen ก็ได้นะครับผมมันก็จะลิงก์ไปที่จอตรงกลางนะครับก็ค่อนข้างที่จะแน่นนิดนึงตรงนี้เพราะว่ารายละเอียดของเขาเยอะเพราะว่า option ให้มาดีพอสมควรเลยนะครับผมน่าใช้จริงๆแล้วก็ม่านไฟฟ้าด้านหลังนะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่ตรงนี้ก็ได้หรือว่าเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่พวงมาลัยก็ได้นะครับผมก็ต่อมานะครับผมช่องตรงกลางก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับผมอยู่สองช่องก็สำหรับแบบ Apple CarPlay หรือ Android Auto ก็สามารถเสียบตรงนี้ได้ก็จะขึ้นที่หน้าจอเลยนะฮะเดี๋ยวเราลองเข้าเกียร์ถอยหลัง นะครับผมเราเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วนะครับผมก็เราก็จะเห็นนะครับผมว่าประตูเนี่ยฝั่งขวาของผมจะเปิดอยู่นะครับผมเขาก็จะร้องเตือนก็คือความปลอดภัยเขาเนี่ยดีมากๆถ้าประตูเปิดอยู่เราไม่สามารถที่จะขับไปข้างหน้าหรือถอยหลังได้เลยเขาจะตัดระบบให้เองนะฮะกล้องด้านหลังค่อนข้างที่ชัดมากนะครับผมก็จะมีแต่ละโหมดสามร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบหรือรอบคันหรือด้านหน้าเราก็สามารถดูกล้องได้นะฮะโหมดถอยจอดก็มีโอเคแล้วก็ในการนั่งเนี่ยเบาะเป็นหนังหน้าป้าเนี่ยก็คือว่านั่งค่อนข้างที่จะสบายนุ่มกระชับหลังอ่ะดูแล้วกันตัวผมใหญ่นะครับผมผมนั่งซีคลาสเนี่ยผมว่ามันไม่เลวเลยนะแล้วช่วงล่างของเขาเนี่ยนุ่มสบายนะครับผมการขับขี่พวงมาลัยยังฟิตฟิตอยู่เลยนะครับผมอ่ะนี่เปิดสลูปตรงนี้กดดันไปข้างหลังสลูปก็จะค่อยๆสไลด์เปิดอยู่ที่ด้านบนศีรษะของเรานะครับผม headroom เหลือหลายนะครับผมประมาณกำปั้นครึ่งอ่ะสองกำปั้นเลยแล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดเราพูดถึงตรง headroom ของเราเนี่ยก็ประมาณสองกำปั้นนะครับผม legroom แล้วแต่เราตั้งเลยเราอยากนั่งแบบไหนช่วงเรายาวเราสั้นนะครับผมตอนนี้ขาผมไม่ติดนะก็ขับแบบสบายๆนั่งแบบสบายๆนุ่มๆแทบหลับ ไปข้างหลังกันต่อดีกว่าไป ด้านหลังของเจ้าซีคลาสตัวนี้ก็นั่งแบบตามที่คุณลูกค้าเห็นเลยนะครับผมท่านผู้ชมเห็นเลยว่าค่อนข้างที่จะสบายนะครับผมเริ่มขี้เกียจแล้วนะครับผม <laughs> นะครับอ่ะลำโพง Burmester ของเขาให้มาสี่จุดเลยนะครับผมคู่หน้าและคู่หลังเออผมลืมบอกเมื่อกี้คันนี้นะสามารถเปลี่ยน ambient light ได้ประมาณหกสิบกว่าสีเลยนะครับผม ambient light ก็จะอยู่ตามมุมตามซอกนะครับผมเพิ่มความสวยงามหรูหราในการขับในช่วงกลางคืนก็จะขับแบบแบบอยู่บนยานอวกาศนะฮะเบาะนะฮะอย่างที่เห็นก็คือค่อนข้างที่จะเนี้ยบมากๆไม่มีรอยแตกรอยยับรอยเยินเลยนะครับผมไม่มีรอยขาดเลยแอร์ด้านหลังตรงนี้ก็เป่าเย็นสบายแอร์ด้านหลังก็สามารถเปิดปิดได้เฉยๆนะครับผมไม่มีอุณหภูมิอุณหภูมินะแล้วก็ตรงนี้ก็เราก็จะเห็นเป็นหลังคาแก้วนะครับผมก็ซึ่งเพิ่มความโอโถงให้กับภายในรถนะครับผมนี่ผมเมื่อกี้ผมนั่งแบบสุดๆเลยนะด้านด้านหลังเนี่ยเบาะด้านหน้าเนี่ย legroom ก็ไม่ติดนะแล้วก็นั่งแบบเอนอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้นั่งไกลนั่งสี่คนไปต่างจังหวัดนะครับผมก็สามารถที่จะนั่งไกลได้ไม่มีปัญหาใดๆนะครับผมสบายๆนะฮะก็จะสับเมื่อก่อนตรงนี้จะมีม่านแต่เป็นอัตโนมือนะจะเป็นม่านแล้วเกี่ยวตรงนี้นะครับผมไม่มีอะไรสวยๆดีเซลล้วนเป็นตัวท็อป เอ เอ็ม จี ราคาน่ารักน่ารักปีสิบเก้าปีใหม่ๆไม่น้อยๆเดี๋ยวเราไปสรุปกันที่ด้านหน้าเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับผมชูเวฟนะครับผมก็เปิดเครื่องมาเสียงก็ไม่ดังเท่าไหร่นี่เครื่องดีเซลนะครับผมแต่ถ้าเกิดสมมติเราปิดลงมา เออเสียงเครื่องดีเซลไม่ดังเลยแล้วเมื่อกี้ที่เราไปนั่งด้านในนะครับผมผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งอีกแหละก็คือว่าเสียงเนี่ยเข้ามาในตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบมากๆจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยแอร์เย็นๆฉ่ำๆขับไปชิลๆนะครับผมอ่ะเครื่อง สองพัน ดีเซลล้วนนะครับผมเป็นเครื่อง สองพัน เทอร์โบนะครับผมแรงมาอยู่ที่ หนึ่งร้ อยเก้าสิบสี่ แรงม้าเนาะสภาพเครื่องเดิมๆไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นเรารับประกันนะครับผมอ่าแล้วรถคันนี้ก็ยังอยู่ใน warranty ด้วยนะครับปั๊บปิดก่อนเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะครับผมกับเจ้า Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ ดี AMG ตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือว่าเป็นเครื่องดีเซลล้วนจะไม่ค่อยมีปัญหาแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผมต่างจากรุ่นอื่นๆที่เป็นแบบไฮบริดเป็นไฟฟ้านะครับผมตัวนี้ที่เขาหากันเยอะก็เพราะว่าเป็นดีเซลล้วนน้ำมันไม่จุกจิกนะครับผมใช้ขับสบายนุ่มแรงประหยัดน้ำมันดีไซน์สวยนะครับผมอย่างที่เห็นมานะฮะภายในออปชั่นเต็มซันรูฟมีภายในแดงไม่น้อยปีใหม่ตัวนี้นะครับผม ซี สองสองศูนย์ ซี ตัวนี้ของเรานะครับผมปี สองพันสิบเก้า นะครับผมไม่อยู่ประมาณที่ สี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผมราคาผมบอกเลยว่าน่าจับจองน้ำลายไหลเลยนะครับผมอยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมมีเคฟรีดาวเลยผมจัดฟรีดาวให้เลยนะครับผมสำหรับเจ้า Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ ดี คันนี้ AMG ปี สิบเก้า ไมล์ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับผมฝากในอ้อมอกดวงใจด้วยนะครับผมรถพิมพ์นิยมขนาดนี้รีบจับจองนะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมและถ้าใครอยากขายรถทั้งญี่ปุ่นหรือยุโรปเรายินดีซื้อ สู้ทุกราคานะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมก็ ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง นะครับผมพัสดุรับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะแต่วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ